สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านใน YouTube นะครับ เอ่อ เที่ยงนี้เอา คาวาซากิ ที เอช สองหก มาแนะนำนะครับ ก็คือ <coughs> บางคนหลายท่านโทรมาสอบถามว่าเลสหาเครื่อง สองหก ดีๆ ให้ตัวหนึ่ง ผมส่วนมากผมจะแนะนำไปที่คาวาพี่คาวา ที เอช ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าผมอะเอามาแนะนำให้ดูรอบเร่งของตัว ที เอช สองหก ให้ชมนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณสัก ห้า สี่โลปลายๆอ่ะสี่โลแปดประมาณนี้เกมเอาตัววัดรอบให้หน่อยนะครับ ตัวนี้สวยเห็นไหมครับน็อตเน็ตยังสีทองอยู่เลยเป็นหางแยกนะครับคาวาซากินะครับ ที เอช ศูนย์ สอง หก ดี บี แอล สี่ศูนย์นี่โค้ด อ่าตัวนี้เดิมๆญี่ปุ่นเลยนะ เปิดสวิตช์ด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวฟังรอบเร่งดูนะครับ เสียงเขาเงียบ เสียงท่อมันจะนุ่ม อ่า เดี๋ยวให้น้องเกมเร่งนิดนึง สุดไมค์เลย นี่ขนาดเขาฟิกน้ำมันมานะ ฟิกมาเพื่อเพื่อให้ปรับจูนไม่ได้ยังหมื่นสามแล้วรอบมาเร็วมากเลย รอบเร็วมาก นี่คือ ที เอช เสน่ห์ของเขาอยู่ตรงนี้ เครื่องน้ำหนักไม่มาก แต่ว่า รอบหมื่นสามกว่า หมื่นสามกว่า ในระยะเวลาประมาณสามวินาทีครับ เรียกรอบได้เร็วมากๆเลย แล้วก็นุ่ม นุ่มนวลตัดได้ทั้งวัน คาวาซากินี่ขึ้นชื่อว่าตัดได้ทั้งวันเหมือนกันนะครับ จะเป็นรุ่น บอดี้เหล็ก หรือว่าเป็นตระกูล ที จี อย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ทั้งวัน แต่นี่มันเป็นโมเดล ที เอช ที เอช มันก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ นะครับ โอเค ลองดูนะครับผม ใครที่ชื่นชอบแบบ ที เอช ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะ ย้ำว่ามีเจ้าของแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ